ยิ่งศักดิ์food variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลกตา
เนี่ยเราก็ใส่แป้งลงไป แป้งสาลีอเนกประสงค์ All Purpose ตรากบ ผสมกับผงฟู เสร็จแล้วก็เกลือป่นนิดนึง แล้วก็เบกกิ้งโซดารวมกันอยู่ในนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำตาลทรายก็ใส่ลงไปเลย เขาบอกว่าการเคล้าน้ำตาลทรายลงไปกับแป้งเนี่ยเป็นอะไรที่ฉลาดที่สุด ไม่เช่นนั้นคุณผู้ชมจะต้องไปล่อนแป้ง เนี่ยแบบนี้มัฟฟินก็ไม่จับตัวเป็นลูกๆ แป้งก็ไม่เกาะตัวกัน เคล้าผสมกันไปซะก่อน นะ เสร็จแล้วก็ทำเป็นหลุมตรงกลางไว้นะคุณผู้ชมนะ หลุมหลุมแบบนี้ ขุดหลุมหลอกไว้ ใส่ไข่ไก่ลงไปตรงกลาง แม่บ้านฝรั่งก็จะถนัดอาหารประเภทนี้นะ ตื่นมาตอนเช้าก็ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาก็เสร็จนะงงไปหมดนะคุณผู้ชมเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืช วันนี้ใช้นิวทรีเบน มัฟฟินก็ต้องมันๆหน่อย เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือ ตีเฉพาะตรงกลางนี่แหละ ให้ไข่กับน้ำมันเนี่ยเข้ากัน ไม่ต้องไปห่วงแป้งไปเดี๋ยวมันก็เข้ามาเองแหละ เห็นไหม แล้วก็หมุนอ่างไปด้วย ชำนาญ เหมือนเกิดมาเคยเป็นแม่บ้านฝรั่ง หรือมีสามีฝรั่งอะไรประมาณนั้นนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ตรงกลางก็จะเริ่มเหนียวเห็นไหม แล้วเราก็ตะล่อมแป้งเข้าไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกว่าแป้งมันหนืดขึ้น ก็ไม่ต้องไปตกใจ ไปมันเรื่อยๆแบบนี้แหละ เห็นไหม ในที่สุดก็เข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวแล้วเห็นไหม ลักษณะพอเป็นแบบนี้เสร็จ เราก็ใส่โยเกิร์ตลงไป ยังไม่พอโยเกิร์ตอย่างเดียวไม่พอ น้ำผึ้ง เสร็จแล้วเราก็คนผสมต่อนะคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องใช้เครื่องหรอกประเดี๋ยวเครื่องตีไข่เสียงดัง สามีตื่น เขากำลังหลับสบายๆ เกิดเป็นภรรยาก็อย่างนี้แหละคุณผู้ชมนะ เห็นไหม เรียบร้อยแล้วอุยตายคุณพระคุณเจ้ามันช่างง่ายดายซะเหลือเกิน อุ้ยหอมน่ากินอันนี้เราเรียกว่าเชอร์รี่แดงนะคุณผู้ชม เป็นผลไม้แห้งเชอร์รี่แห้งไม่มีเมล็ด ตรา Heritage เราก็ใส่ pine nut อุ้ยอันนี้บ้านเราไม่ค่อยจะมีต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ แต่ใส่ลงไปในมัฟฟินเสร็จแล้วมัน อร่อย เห็นไหม แค่นี้ ก็น่ากินแล้วอุ้ยตายใส่ถ้วยซิลิโคน โอ้ถือทั้งจานดีกว่าประเดี๋ยวมันยอบแยบเพราะว่าถ้วยซิลิโคนเนี่ย เวลาเอาขนมออกจากพิมพ์มันง่ายกว่าถ้วยโลหะเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมกันซะเหลือเกินนะคุณผู้ชม เราก็ตักใส่ถ้วยนะคุณผู้ชมนะ เห็นไหม ประเดี๋ยวพออบออกมามันก็จะมองไม่เห็นหรอก เพราะว่าพายนัทมันก็จะอยู่ในนี้เชอร์รี่แห้งก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะคุณผู้ชม โอ้ยทำได้ต้องหลายถ้วยนะคุณผู้ชมเนาะ เอาละ และสำหรับวันนี้ เราจะไม่อบในเตาอบร้อนหรือ convection นะคุณผู้ชมเราจะนำเข้าเตาอบไมโครเวฟ แอล จี ใช้กำลังวัตต์ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์นะคุณผู้ชมนานประมาณ แปด นาทีมั่นใจไม่ถึง สิบ นาทีสำหรับสี่ถ้วยนี้นะครับ
มามาทำอาหารทานกันในครอบครัวได้ความรู้ทวนทั่วสูตรอาหารไทย เสน่ห์ปลายจวัก ยิ่งศักดิ์เขาจัดไป
พอสุกแล้วก็นำขนมออกจากพิมพ์ซิลิโคนนะคุณผู้ชม
จะอยู่ไห
แล้วก็รับประทานตอนที่กำลังอุ่นๆอยู่
น ไกลจนสุด ตาอยู่ที่ไหนในโลกลา
เวลารับประทานเนี่ยสไตล์ฝรั่งเนี่ยเขาจะต้องมีเนยสดสักชิ้นหนึ่งน้อยๆวาง
ไกลก็เหมือนใกล้ อาหารของไทย
แล้วเดี๋ยวเนยก็จะเยิ้มๆนิ่มๆแล้วก็ยังต้องมี
คนนิยมทั่วโลกา
ฮันนี่ น้ำผึ้งอีกนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
ยิ่งศักดิ์ฟู้ดวาไรตี้ รายการดีมีเนื้อ
โอ้ยให้มันดูแบบ สะบัดสะบัดสะบัดแบบไม่ตั้งใจอ่ะ
แปลกตา
เราเรียกว่าเสิร์ฟแบบสะบัดสะบิ้ง นิดนึงโอ้ยตายแล้ว ถ้าสามียังหลับอยู่ ไปถึงเตียงเลยนะคุณผู้ชมเอาอันนี้ใส่ปากไปทั้งคำเลยเขาจะรักคุณ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม